ต่อไปค่ะ คนที่เกิดวันศุกร์นะคะ 7 วันข้างหน้าของคนที่เกิดวันศุกร์จะเจออะไรบ้างนะคะติดไพ่3ใบค่ะ ใบแรกค่ะ The Death ค่ะ ใบที่2นะคะ7เหรียญค่ะ ใบที่3ค่ะ2เหรียญค่ะ คนที่เกิดวันศุกร์นะคะ7วันข้างหน้าของคุณ ต้องบอกว่าไพ่คุณก็ไม่ได้แย่นะคะ คนที่เกิดวันศุกร์เนี่ย ไพ่ใบแรกเป็นเดทนะคะไม่ได้หมายความว่าคุณจะมี เรื่องไม่ดีเกิดขึ้นนะคะ ใบนี้ของคุณเนี่ยจะหมายความว่าถ้าเกิดคุณที่อยู่ในวัยทำงานเนี่ย คุณมีโอกาสที่จะต้องทำงานกับคนต่างชาตินะคะหรือเทคโนโลยีใหม่ๆที่เกิดขึ้นนะคะ คนที่อยู่ในวัยทำงานและปัจจุบันนี้ยังทำงานในด้านของเทคโนโลยีอยู่ก็รวมด้วยนะคะ ส่วนคนที่อยู่ในวัยเรียนนะคะช่วงนี้ของคุณเนี่ยก็จะเกี่ยวข้องกับการเรียนเทคโนโลยีใหม่ๆหรือบางคนเนี่ยอาจจะเรียนในสาขาคอมพิวเตอร์หรือ การตลาดดิจิทัลอะไรประมาณนี้นะคะ ต้องบอกว่าส่งผลดีเลยค่ะหรือบางทีเนี่ยคุณอาจมีโอกาสได้เดินทางไกลต่างประเทศนะคะ ส่วน7เหรียญนะคะหมายความว่า7วันข้างหน้าของคุณเนี่ย คุณจะมีสถานะการเงินที่ค่อนข้างดีค่ะ ค่อนข้างดีในที่นี้คือคุณมีเงินเก็บนะคะใช้จ่ายได้อย่างสบายค่ะไม่เดือดร้อนนะคะ แต่2เหรียญนะคะหมายความว่า เงินหมุนเวียนมีเงินเก็บนะคะ แต่คุณก็มีเรื่องของการหมุนเงินค่ะมีเข้ามีออกนะคะมีรายจ่ายเข้ามาในช่วงนี้ค่อนข้างเยอะนะคะ ใน7วันข้างหน้าของคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ สิ่งที่คุณจะพบเจอก็คือถ้าเกิดคนที่อยู่ในวัย เรียนนะคะก็ต้องบอกว่าช่วงนี้ของคุณเนี่ยการเรียนของคุณอาจจะมีเรื่องของการเรียนรู้ในเรื่องของเทคโนโลยีใหม่ๆนะคะ แล้วก็ เป็นไปได้ด้วยดีค่ะส่วนคนที่อยู่ในวัยทำงานเนี่ยก็อาจจะมีในเรื่องของการทำงานกับคนต่างชาติหรือทำงานเกี่ยวกับเทคโนโลยีใหม่ๆนะคะหรือปัจจุบันนี้ทำงานเกี่ยวกับ คอมพิวเตอร์อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ และคุณก็จะประสบความสำเร็จในด้านนั้นค่ะ หรือคุณอาจจะมีโอกาสได้เดินทางไกลในช่วง 7 วันนี้นะคะ ส่วนสถานะการเงินของคุณนั้นจะ เป็นไปได้ด้วยดีค่ะ มีเงินเก็บนะคะ แต่คุณก็ยังมี รายจ่ายให้หมุนเวียนนะคะ คุณจะมีเรื่องให้ต้องใช้จ่ายนะคะ แต่ว่า อาจจะต้องดูนิดนึงนะคะ ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้อง จ่ายก็ได้นะคะ ก็ขอให้ระมัดระวังในเรื่องของการใช้เงินนิดนึงแล้วกันนะคะ ก็ถ้าถูกใจกันนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยค่ะ